จ่ายเองนะตาจ๋อง
สองแล้ว
ถุงถุง
เขา
เขาไม่กิน
ถุง
เขาดึงออกทีนี้เขาดึงออกแล้วก็
เขาไม่กินถุง เขาฉลาดจะตาย
เขย่าเขย่า
นับถุงแล้วตาจ๋องสองถุงแล้ว
สองแล้ว
ให้เลือกเอาตาจ๋องจ่ายเองนะคะ ไม่รู้ละตาจ๋องจ่ายเอง
สามแล้ว
สามถุง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พอแล้วตาจ๋อง
โอ้ย
ตาจ๋องกลัวได้จ่ายเองนะสามถุงแล้ว
อย่าทำอย่าทำอย่าท
โอ้ย
อืม
เอ๊ะโอ้ย โอ้ยเรียกว่าไหม
เออเร็วเร็วเร็ว
ตาจ๋องจ่ายเองนะ
อ่า ล้างจาน
หักค่า หักค่าตัวล้างจาน นี่ถุงละสามบ่
สามแล้ว
โอ้ยมาได้ว่าไหม
พอละมั้งไม่มีเจ้าภาพนะบินเก่าพันเจ็ด เวลาหิวก็จะมาแบบนี้แหละ
ำงกเนี่ย
ยายยาย
หนูก็จะจดนะ
งกเนี่ยแล้วว่ะเนอะ
ยายลุก
ปองปองงกอ่ะ
โอ้ยยิ่งเลย
งงที่ไหนใจดีจะตายให้ช้างเบิกกินล่วงหน้า ให้ช้างเซ็นกินได้แม่ยาก
บอกบอกว่าน่าบอกซื้อกล้วยซื้อกล้วยเท่าไหร่วะหวีหนึ่ง เออบอกซื้อหวีหนึ่งมันมันได้ทั้งถุงเลย อะไรวะ
เขาไม่แบ่งไง
เออพอแล้ว
สี่แล้วสามแล้ว
สาม
พอยัง อย่าได้จ่องในล้างจานนะบอส เย้
เออพอเลยไอ้
โอ้ย
พอยังบอส
อย่าอย่าอย่าตีเขานะอย่าตีนะ
ไม่ตี ไม่ตีนอกจากพาเดินออกไม่งั้นหมดร้าน
ปะเลย
พอแล้วมั้งบอสไม่มีเจ้าภาพนะจะบอก ตาจ๋องจ่ายเองนะจะบอก พ่อหนูจ่ายนะ ฟินมากเลย นี่ข้าวโพดจะฝั่งนี้มากินข้าวโพดเนี่ยมะ
เฮ้ย
มากินข้าวโพดเนี่ยมะ จ้ะ ไม่มีแบงค์พัน แบงค์ร้อย
เอาตัวเก่า
แบงค์ตังค์
ว่า
นี้
หมดเลย
ไหม
ยังสามอยู่
กันเกา
เนี่ยพอเลย
กันเกาคนสวย
กัดบาลอยเดี๋ยวน้องอันมองเหมือนกัน
คนสวยไม่อาบน้ำ
ข้ามน กัดบาลอยเพิ่มไป
เอ๊ะคนสวยไม่อาบน้ำเลย
สี่
นับเลยนะ
ดูแล้วครับ ดักปึ๊บแล้ว
อุ้ยหมดหมดแล้วอ่ะอุ้ยกวานกวานจ่ายยังไงอ่ะ
โอ้ เย้
เขาจะดึง
เดี๋ยวไปกดแป๊บนึง
พลาสติกออก
ไปกดน้ำเงินแปดร้อย เดี๋ยวไปกดแป๊บนึง
สี่เรียกตะจอง ดึงรถยาแล้วบรรทุก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ผมไม่กินต้นสับปะรด เขาจะกินหญ้าเขาจะเอาหญ้าเขาแล้วต้นสับปะรด เออ เอาดูให้หญ้าให้หญ้าเฉยๆ เอาเราโยนหญ้า ต้นสับปะรดมันแห้งไงมันไม่อร่อยเนาะ ต้นสับปะรดมันไม่อร่อย เปิดถุงใหม่อีกแล้วเท่าไหร่แล้วบอส ตอนแรกแปดเก้าสิบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อิ่มยัง จะจ่องล้างจานแน่
ลองเริ่มเอา
Aja.
เอาลองลองเต้นดูวะ
Thế
เอ้ย
เออเมื่อกี้
มีแล้ว
เอออะไรไอ้ลูกเลย ไอ้ ตี โอ้ยก็มีมันดี ไอ้ดอกตัวแต่เดียว
เสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อย
สิบเอ็ดถุงใช่ไหมคุณแม่มาเวอ๋อโอเคสิบเอ็ดถุงนี้
ขอเสียงหน่อยเร็วกราวเร็วสาว
มากินข้าวโพดฝั่งนี้บ้างนี่จะกินแต่มันแก้ว
โอ้ยกรอบกรอบกรอบ
อ่า
นี่ไป
โอ้ยกันเกา กันเกาเลย พอร้องไห้แล้ว ใส่กินไม่แล้วคงกลับไปบ้านนอนแล้วมั้งเนี่ย ฮะ เบาๆ
จ้า
เนี่ยกินแล้วเนี่ยคงกลับบ้านนอนแล้วมั้ง
ใช่แล้วอิ่มก็จะเดินกลับ
ใช่ไหมเออนั่น
ก่อนไปก็ถือไปด้วยนะหิ้วไปด้วยนะ หอบไปด้วยนะไม่ไปตัวเปล่า
ไม่เอาลูกไม่เอา
เต้นด้วยเต้นด้วยเร็ว ยิ้มเลย
สองแบบเพื่อนว่าแล้วแล้วแล้วอ๋อแล้วเขาจับอะไรนะ น้องฝนจับอะไรนะ อ๋อมันจะเลขห้า
ไหน
สิบสี่ถุงใช่ไหม พอแล้วเด้อบอสเกินงบแล้ว ยาก็ให้สิบถุงน้องกินสิบสี่ถุง พอแล้วนะ บินเก่าสิบเจ็ดอีกสี่ถุงสองพันเอ็ด พอแล้วนะบอส
เขาบอกเออ
บอส ฮะ
เขาบอกเออ
ตาจ้องมาจัดการลูกด่วน <laughs> เปิดบินไว้สองพันร้อยนะคะ
พอแล้ว โน่ไม่พอแล้วไอ้ โอ้ ต้องเส้นโอ้ ไอ้ไม่แน่ เพื่อนไหน
อาหารมาไหม
ตีไหมคะผักควาน
ครับ
ตีตีน้องไหมเนี่ยพูดแล้วไม่เชื่อเนี่ย
ผมไม่เคยดีครับ
มันเขาไม่ได้กิน
ไม่ถามว่าตีไหม
โอ้ยปะ
ตีก็ อยากก็ถามตีบ้างไหม
เรื่องไม่เคยดีเลยครับชอที่แล้ว
สองอาทิตย์แล้วมีแต่ดุมีแต่ถอยแต่ถอย
มีแต่ใช้เสียงใช่ไหม
เนาะ นี่ บอกเรียกเป็นไหม
นี่ทำมาตอนนี้
ย่าไปหยิบป้อนเขาก็ได้ย่า
โอ้กินได้เยอะแท้ ว้าวกินได้เยอะจัง
ได้ครับได้ครับ ไม่ได้ครับ
จับได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
<laughs> หอมแก้มได้ครับ
ไอ้บอสจุ๊บเป็นไหม ฮะตาจ๋องบอสจุ๊บเป็นไหม โดนกันเกลาตกแล้วหนึ่งท่าน <laughs> ย่าโดนกันเกลาตกแล้วหนึ่งท่าน
มามา
<laughs>
มา มาไง
น่าจะไปละ เดี๋ยวอาเก็บถุงยาก็ให้ยาเก็บถุง
ไม่ครับคุณได้
<laughs> ก็ให้ยาเก็บถุง <laughs>
เอ๊ะเนาะ
ไม่หรอก
ได้ติปไปพันละเมื่อกี้ย่าให้ติปไปพันหนึ่งละ
ไม่เป็นไรครับ
ตาจ่องวันนี้มาน่ะ
บางทีลมแรงเลยน้ำตาไหล ไม่เป็นไรหรอก ถ้าดีไม่ไม่เกิด ถ้าล้างดี
คุณพนิดาสูตรสิทธิ์ครับ และคุณลีลาบก้อยครับ
แล้ว
ส่งเข้าประกวดในค่ำคืนนี้ทั้งสองท่าน
ถ้าถ้าล้างดีมันเป็น
จ้าใช่แล้วค่ะ
สองท่านนะครับมาเลย
แกมาเซอร์ไพรส์
มาใหม่ไปประยุกต์ครับเป็นคริสเตอร์
ก็เป็น สีแดง
มีภาพไฟเป็นไหล เป็นลายกวางนะครับ
ว่า
เป็นดูสวยงามเลยทีเดียว
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ยังไม่ไม่คุ้นกับแม่ ไม่ใช่ก็ไม่คุ้นกับแม่ ก็ไม่คุ้นกับแม่พาแม่มาบ่อยๆก็
แบบนะครับและ
มา
แบบ
มา
จะเป็นนายแบบและนางแบบ
มา
ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นจิ๋ว
ครับจับมือก่อน
และเป็นภาพของความทรงจำของภาพของความประทับใจ
นี่ ไหวอยู่ครับต้องจับมือก่อน ไหวอยู่ ครับ
เป็นเอกลักษณ์และเอกลักษณ์
เออไปเนี่ย โอ้
ความเป็นโมเดล
ครับ ครับ เนี่ย เอ๊ะ ตอนนี้
หืม
เขาจะไปดัง
นะ
หลังช่วงเขาจะหยุดนี่ให้เขาจะดับดับ
อ๋อนอกก็ใหญ่นอกนอกถึงจะจะนะไปนาทีนะ
ไม่ต้อง
ตาจ้องนะบุญอมวยแต่ว่า
เอ๊ะมา
ตาจ้อง
จำไม่ได้หมอที่ยากขี่ช้าง
ตาจ้องโดเรมอนนะบุญแล้วนะมวย
จำ
ฮะ
เดี๋ยวพูดนะ
เดี๋ยวไปกลัวว่า
เราชี้เยี่ยมว่างเหรอ
เราอยู่เขาเอกเลย
ชี้เยี่ยมว่างมือรอบไปที่เลย
เดี๋ยวพริก
ฮะ
เสียพริก
อยากเหียพิษใช่ไหมตอนนั้น
เออเสียพริก
กับเราเดินนำหน้าเนี่ยยืนเป็นเพื่อน
มา ไม่ครับ ถ้าแม่มาบ่อยๆแม่ก็
เอาแล้วทำไมเขาควานจะจับทำไมเขาจะเดือด
เออ เออ
เขาก็เลยเขาเขาเขาเล่นผู้หญิงเขาก็เลย
ได้
เขาก็เลยเขาก็เลยนี่ไง
ได้ อืม ครับ ต้องเอา เออเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ครับผมวงพาน
เอาก็มันแล้วมันเขาไม่กระตืบย่าเนี่ย
ไม่ใช่
ต้องกลัว ไปทำอะไร
คุณนี่ผมวงพาน ไม่ใช่ครับผมวงพาน ครับ วงครับ ไม่ใช่ไม่เป็นไรครับ
ไม่อย่างนะ
ไม่ทำแล้วครับ อยู่น้าอยู่ได้ทุกวัน อยู่น้าได้ทุกวัน
ปอปอปอเขาไม่ไม่ได้ยุ่งอีกเขา
ครับ อยู่กับน้าปอปอเขาไม่ดื้อครับ ครับมาติดปานครับมาติดปาน ครับ ถ้า แม่มาบ่อยๆก็จับเขาปล่อยเขาเขา
เงกแน่แหมไปกลับเป็นพันกิโล
<laughs> ปกติถอยถอยถอยมามามา
แหม
แม่มาบ่อยๆก็เขาเขาไม่ห่วงแล้ว
ปกติถอยถอยมามา
แต่ห่วงเขาก็ไม่ถึงเนาะ
ไม่ดุหรอก
ใช่จ้ะ
ถ้าแม่มาบ่อยๆก็รักแม่แล้ว
เนาะเนาะเนาะ
ช้างช้าง
ครับ
เนาะ
ทุกวันนี้รักแม่พอๆแล้วทุกวันนี้
ช้างช้างช้าง
เหรอ
ครับ
รักทำไมปอปอ งกอ่ะ
งก
ปอปองกอ่ะ
พ่อจะใจดี นะบอสเนาะ
กันเก้า
ไม่งั้นบอสจะรักกว่านะบอสเนาะ <laughs> พ่อจะใจดี ย่าเขาก็พูดอย่างนั้นแหละแม่แม่ ย่าก็รู้ว่าเราใจดี
ต้องใจดี
ไม่มีแล้ว มาอีกทีมะรืนนะคะคุณแม่ มาอีกทีมะรืนนู่นอ่ะพรุ่งนี้สั่งออเดอร์มาถึง มาอีกแล้วย่า อ่ะเดินเนิบๆมาอีกแล้ว
เสาพัง เสาพัง
เอ็มยังบอส เอ้ยโอ้ยเสียวฟัน เอาดินไปถูเสา <laughs> นี่ตาจังกับวันวันเขามานแล้ว โอ้ย
ว่าไหม
เสียวฟันแบบ มันสักๆแบบเสียงมันสักๆเสียงมันแบบ
เรื่อง เรื่อง
ตัดเยอะ
ปกติแบบบิมาอี้ไงวะ ปกติเขาจะพูดว่าแม่บิมาอี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออปกติเขาจะพูดแบบ เขาจะพูดกับลูกความว่าบิมาอี้ ใส่อิ่มแล้วแหละวันนี้
ย่างสุก
อ่ะตาเตี๋ยปลามาให้ย่ายัง ย่าปลาทอดมาให้ไหม
ย่างอยู่นี่
คงให้แหละแต่ว่าอิ่มไง
ไม่ถูต้นไม้
ไปไหนอ่ะ
ถูต้นไม้
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
เนาะ
อิ่มแล้วถูต้นไม้
เนี่ยเท่าไหร่ละถึงสาม
มามา
ถึงสาม
มา
เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อน
มา
เดี๋ยวงานเดี๋ยวเจ้า ฮะส่งไปเดี๋ยว เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุง
ร้อยวิกแล้ว ได้เลย เยอะ
กันเปล่าครับผม
เยอะเยอะเนี่ย ร้อย เนี่ย นี่
มาแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้ย
กันเกามาอีกแล้ว
จ้าจริง พอแล้ว
กลับมาหาย่าเหรอ กลับมาหาย่าเหรอลูก
ปล่อยว่าไหม เฮ้ย โอ้ย
บอสกินอีกลูกกินอีกเร็วๆอย่าเพิ่งไป บอส เดี๋ยว อาตาจองเดี๋ยวตาจอง อาจอง
นะไม่ต้องกลัว
ตัวใหญ่
เออท่านไปที่
ใจลงไป ไปแล้วไป
แต่ท่านอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพาไปเดี๋ยวย่าก็ยังนั่นบอสอยู่
เออ
ไปบ้านกับเขาด้วย
อ๋อย่าจะไปด้วยม่อน
ไป ส่งไฟ
ม่อนไปจูงมือไปจูงย่าหน่อย
มีไฟไหม
มาคุณยาย
ส่งไฟให้
มา มามาคุณยายมาทางนี้
ม่อนม่อน
มากับผมนี่
อืม
ส่งไฟให้จง
เนี่ย
มีไฟไหมจง
เนี่ย เนี่ย
เอาไฟโทรศัพท์เอาไฟโทรศัพท์
เนี่ย
จงมีไฟไหม
มีมีมี
ไหนจงมี
เนี่ย
อยู่ในเป เออวันนั้นชอบกี่เลย
อืม
มามา
เดี๋ยวไปส่งย่าแป๊บนึงแล้วค่อยมากิน
มา
ได้แล้วยาไปเปิดกระจก
เนี่ย
ไปโซนไปด้วยไปดูกันเปล่า
เนี่ย
ไปบอส
เนี่ย
ไปเดินเลยครับ
มาเดินดีๆล่ะหลุมเยอะ